อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้เรามารีวิว ชุด V T D ศูนย์สอง นะครับอ่ะก็เป็นชุด Overlord ไคทูชิกิของเรานะครับ ในภาค V ซึ่งนะครับ ภาคนี้ก็นั่นแหละนะครับ มันก็เป็นซีซั่นใหม่นะครับ เป็น Vanguard V แล้วเนี่ย มันจะมีลูกเล่นใหม่ อย่างเช่นตัว Imaginary Gift หรือว่าพลังอะไรเงี้ย ค่าอะไรสติกเกอร์อะไรมันจะเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ต้องลองทำความเข้าใจดูข้างหลังเป็นการสุ่มนะเราก็จะ ทำการ ไว้ก่อนนะครับ อ่ะมาดูที่ใบแรกนะครับ Dragonic Overlord ชื่อซับชื่อซ้ำกับใบเก่านะฮะแต่ว่าเทคใหม่นะฮะก็ใส่รวมกับใบเก่าได้ไม่เกินสี่อ่ะได้มาถึงสามใบนะครับ Dragonic Overlord นะฮะก็มี art นี้แล้วก็ art นี้นะครับ art นี้สวย เฮ้ยบาร์ของเราเป็นเกณฑ์หนึ่งที่ยืนแปดพันการ์ดมือนะฮะ เมื่อลงสนามเขาหนึ่งส่วนหนึ่งเลือก retire rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าที่อยู่แถวเดียวตั้งกับทีนี้ ถ้าจำนวน rear guard ของแข่งมีมาก ของเรามีมากกว่าคู่แข่งบวกห้าพันเออเก่งดีนะครับบ้านหนึ่งโซนหนึ่งเรายิงได้นะครับเป็นเกณฑ์หนึ่งที่โอเคนะ อ่าเมื่อ boost นะครับ ถ้า rear guard ของคุณมีมากกว่าก็จะได้บวกสามพันนะฮะได้สี่ใบนะครับ เป็น โกโจนะฮะตั้งแต่ภาคแรกก็บิดจั่วบิดแถบจั่วนะฮะ แถบทิ้งจั่วนะครับอันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ โดนไลและจั่ว ไนท์นะฮะบอกว่าตี van ถ้าคู่แข่งมี rear สามมันตั้งกว่าบวกห้าพันนะครับ ได้มาสองใบ อ่ะฮะ ยืนหมื่นกัดหมื่นสี่ใบนะครับ พี จี นะครับผมกริฟฟอน นี่ฮาเลมนะครับ บอกว่าลงสนามสามารถ counter blast หนึ่ง retire rear guard แถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบแล้วบวกห้าหมื่นเอ้ยเดี๋ยวบวกห้าพันเอ้ยเก่ง น่าจะต้องใช้นะนี่ฮาเลม ก็ อ่าครีเตสดราก้อนนะครับ เมื่อทำการโจมตี vanguard คู่แข่งมี rear สามใบหรือน้อยกว่าบวกห้าพันนะครับ มี Imaginary Gift Force นะครับ อ่า ถ้าคู่แข่งมี rear guard สี่ใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งและนำอยู่ในเข้า soul retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ และ rear guard ของคุณได้รับหมื่น อะไรกันเนี่ย ดอนะครับ ดอธรรมดานะ คีนะครับ อ่าคีเคยออกมาแล้ว แล้วก็ฮิวเคยออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็ Imaginary Gift Force นะครับ ก็ มี art เป็น Overlord ให้หนึ่งใบนะครับ Imaginary Gift ก็คือ ที่ผมเคยบอกในคลิปรอยอนก็คือ มันจะมีตัวสัญลักษณ์นี้ในเกรดสามเวลาที่ ride เข้าสู่ช่อง vanguard เนี่ย มันจะได้เลือกการ์ดจากช่อง ช่อง gift เนี่ยหนึ่งใบ ช่อง gift อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งใบ แล้วทำตามเงื่อนไขของ gift ใบนั้น อย่างเช่น พอถ้ามันเป็น gift Force ก็คือสีฟ้านะครับ ride ลงมานำหนึ่งใบที่อยู่ในช่องเนี่ยก็คือ Force นะครับนำมาวางในช่องไหนก็ได้ ถ้าถ้าเป็นสีฟ้านะ Force ก็คือเอามาวางสมมติวางช่อง vanguard การ์ดที่อยู่ในช่องนั้นน่ะ ใน turn ตัวเองจะบวกหมื่นตลอด turn นะครับ ผมวางในช่อง rear guard นะแล้วตรงนี้ถ้าผม call rear guard ลงมา ใบนี้จะบวกหมื่นตลอดทั้ง turn นะครับ แล้วสามารถวางซ้ำกันได้ สมมติว่าผม ride ทับอีกรอบหนึ่งอ่ะ turn หน้าผมมีเกรดสามผมก็เอามา ride ปั้งผมก็ได้ gift อีกใบวางตัวนี้ก็ได้ หรือจะวางซ้ำซ้ำกันก็ได้ การที่ลงมาการที่อยู่ตรงช่องนี้มันจะบวกสองหมื่นนั่นเอง นี่คือ Imaginary Gift ที่เป็นสีฟ้าคือ Force นะครับ จริงๆ Imaginary Gift จะมีสามสี สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราของออก เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ หลักๆก็คือเป็นเกียร์สามที่ ride มา แล้วมันจะได้ความสามารถแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ประจำแต่ละ clan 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 คังฮิโร่กับรอยัลพาลาดินจะใช้เป็นสีฟ้านะครับ คือ Force นะแล้วก็การ์ดสุ่มก็คือ เฮ้ย เฮ้ย บัตเตอร์เบดออกเฉยเลยนะฮะ นี่มันชุดคางิโอหลอดบัตเตอร์เบดจะออกไม่ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมกับทั้งหมดของ V T D ศูนย์หนึ่ง นะครับ มันไม่มีอะไรมากเพราะว่ากล่องเดียวเล่นได้เลย การ์ดมันก็เลยมีแบบการ์ดหน้าซ้ำกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม